กลับแล้ว
เขาเปิดให้เข้าข้างหลังร้านเขา
ค่ะนี่คนเยอะหน่อย
เนี่ยกำลังจะไปหาร้อยแล้วละ
ไฟไหม้หัวปวดตะกี้นี่
เดี๋ยวรอคือรอเก็บโต๊ะเจ้า วันนี้เละแบบนั้นหาย ไปเปิดแบบเจียงแสนต่อ
อันนี้ได้งามงามแดงนักเล่ากับสาม ที่เราเพลงกับที่เราบอก
นั้น อันนี้ก็มีการจองโต๊ะด้วยนะ เมื่อกี้ลูกค้ามาทำผม จองโต๊ะกัน
ปกติมันอร่อยไหมคะ
มันมันเป็นร้านโชห่วยแหละ
เอาเหรออ๋อ พื้นที่หน้าบ้านใช่ไหม
หัว หัวไอ้โบ๊ะเหมือนกันนะ
ถ้ามันเปิดให้เล่นน้ำได้เลยนะ โอ้ โอ้ เขาใจหูป้อง
แมงซ้
เออ บอกบอก
ลูกกันค่ะ
แกแกแต่แต่ยังบอก ไม่ได้บอกว่ากูจอดพวกมึงโดนจะปะแป้งเดียว
ำคาปูชิโน่
บอกกูยกเทให้มึงลงนะ
เดี๋ยวเล่าเลยเนี่ย
แม่เท่า
อาเม
แม่เท่าตัวไหน
โอ้ไม่โอ้เนี่ย อันนี้วัดดีจุ้มเนี่ย
ว่า
ไอ้ติ้งมันรู้หมดนี่ว่ะ
เมื่อกี้เต้นเอง
เด็กแว้นเด็กแว้น ถอดล้อเลยไหม เด็กแว้น ถอดล้อเลยไหม
อันนี้มัน สุขภาพ อยากกินไก่ต้ม
สามทุ่มครึ่งเดี๋ยวถึงบ้าน กินก๋วยเตี๋ยวกูกับย่ากลับบ้านสี่โอ้
แม่อะไรก็ยังไงแม่อะไรก็
พรุ่งนี้มัน พรุ่งนี้น้องพวกนี้จะมีเสียงไหมเนี่ย
เออ
หน้ายังงามแม่เต้นเลยเหรอ
เก็บกดหรือเปล่า
มาริโอ
คุมงานตลอด
ที่เรามาริโอมอลเลอร์เนี่ย
อ่าเวทียังไม่จบเลย
ว่าตายหลงน้ำเลยเนาะ
รถรางรอบสุดท้ายจบลงแล้ว
ขอบคุณค่ะ